กะเพราไก่
อันนั้นของอิงวะไก่ไหม
เออดูน่ากินดิ
มีพริกน้ำปลาไหม
มีน้ำปลา
แต่บ้านเราอะ อยากได้ไก่ด้วยอะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออเดี๋ยวต้องมาแล้ว
ทำไมรถเขาลุยฝุ่นวะรถเขาไม่ลุยฝุ่น
ตอนนี้เรากำลัง ระหว่างรอซื้อตั๋วครับ
รอซื้อตั๋วหรือรอเข้าห้องน้ำ
รอเข้าห้องน้ำครับ
ฝนตกครับ สามสาวได้ขอฝนสำเร็จ ดาราพรหันหน้ามาดิ
นี่คือการถ่ายวิดีโอครับ
หนูว่าสาดติดพื้นมันลอย
อ๋อมันก็นี่
เตะแขกลงบ่เตะ ใช่แล้วบ่คดี เอาบ่ทันลงเลยลงไปก่อนเดี๋ยวถ้าไม่แขกเขาสิ เขาต้องถ่ายมันครบหมู่เขา
บอกไปยังลงก่อนลงได้แน่นะไปกันแม่น
แต่ก็ตีจะซุปเปอร์ดอก
ยังนะ ได้ลองไหมเพื่อน
เป็นน้ำแร่สปาหน้า
พาโฮกแอน พร้อมไหมอุ้ย กำลังข้ามฝั่งแล้วครับ
เคยขายเคยขายเครื่องมา ตั้งที่ โอ้ยครับดี แค่นั้น
เราไป ข้างล่างใช่ปะ ข้างบนมันดูแบบสบายสบายข้างล่างมัน รุนแรง รุนแรงแต่ข้างบน
ก่อกวนตั้งแต่บ้านคน
ตกคนนั้นจะไม่มาเลยอ่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่ามาพอน้ำเยอะมันจะไม่เหลือช่วงนั้นโผล่มา ว่ามันที่จะมีแต่น้ำมันจะมีแต่น้ำน้ำแต่ท่วม แล้วว่าไม่มีใครคิดจะลงไปช่วยอ่ะ เรามีกำลังตาให้ เขาแค่แบบว่าน้ำเข้าบ้านเราที่เรา แต่ไอ้ตรงนั้น
สอดระเบิดอ่ะ
เออ
อีนั่นลั่นมากเลยนะเจอที่น้ำตกนั้นยังไม่เย็นกวนตีนเนี่ยมันเป็นพูดอะไรไม่รู้
เอออีเจ เอออย่ามาเดินอย่าไปเดินไม่ชอบไม่ชอบอย่ามาเดินอะไรของมันไม่รู้
แล้วบอกว่า อย่าเดินอย่างนี้อย่าเดินต้องเดินแบบนี้แล้วอีเจก็ทำท่าแบบตลกตลกเดิน
อืม
กูว่าอีเจไม่มีผัว ไม่ได้ว่าเจเลยนะ
ไม่มีอ่ะ
ความจริง
อยากเห็นหน้าเจ้าของอ่ะมีลูกชายไหม
มีลูกปะวะ
ก็นั่นไงที่ติดอยู่ที่กาแฟไง
หล่อ
ผู้ชายเอาที่อยู่หน้าปกขวดกาแฟอ่ะ
เด็กนอก เขาจบนอกมั้งเห็นบอกไปเรียนนอก
บ้านเขาน่าจะรวยเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วล่ะถึงมาทำอะไรอย่างนี้เป็นแฟนกับภพซีควีนเนี่ยเป็นเศรษฐีลาวบ้านเขาเหมือนประมาณว่า distribute แบบพวกเครื่องดื่มที่นำเข้าอ่ะ
อืม
พวกเหล้า น้ำอะไร
แกไปอาบกันดิ
มันทายากันเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวรอน้องแอนอาบเดี๋ยวค่อยทยอยไปอาบ
แอนต้องโบอีกชาติหนึ่ง
น้องถ่ายวิดีโอเหรอ
มีอะไรอยากพูดเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ไหมครับ
โอ้มันเป็นอะไรที่ดีมากจริงๆค่ะ สถานที่นี้ชื่อโรงแรมอะไรนะ
ซีนุกคอฟฟี่รีสอร์ท
ใช่ มันเป็นสถานที่ที่ไกลจากปากซองพอสมควรค่ะ
มันเป็นสิ่งที่พอดีมากครับ
ใช่
สี่แก้วพอดีเลย
เหมือนรู้สึกว่าเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นเจ้าของที่เนี่ยแล้วเขาก็จะมาคอยดูแลว่าเจ้านายเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ไม่ใช่ ใช่ เหมือนเราเป็น ใช่ป้อเลี้ยงป้อเลี้ยงอะไรอย่างนี้ ป้อเลี้ยงต้องการอีกไหมอะไรอีกไหมเจ้าอะไรเงี้ยอืม
แม่เลี้ยง ดูแลด้วยใจ
ใช่ดูแลด้วยใจ
เฮ้ยมีแก้วกาแฟเอามากินปะล่ะ จิบเบียร์ในแก้วกาแฟ
นะ อ๋อ เนี่ยพออยู่เอาเท่านี้ก่อน
จะได้ครบคนไปช่วยกันกินแล้วกัน
อืม เหมือนหนังหนังฝรั่งปะต้องแบบแค่ยกอย่างเงี้ยชิบ
จะ เพิ่งกินดิแก
อ่า จิบเบาๆนะจ๊ะ อืม อืม
อ่า
ได้ยินเสียงอะไรไหมคะไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เสียงน้ำไหล
อืม เอาอื่น เอาของอื่น
ติ๊ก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 
เสียงแมลงไม่ใช่เสียงแมลง
เดี๋ยววิดีโอนี้เผยแพร่
เสียงน้ำไหล
อย่าไปเผยแพร่ผ่าน Facebook นะครับ
เออ
อย่าไปแชร์ใน YouTube นะเว้ย
ใช่แล้ว สุดยอดเลยอ่ะ จะบรรยายที่นี่ว่าอะไรดีล่ะ
อากาศมันช่างเย็นสบาย
ไอ้ปิดไม่นิด
แต่เรา
นี่
ระบายอากาศ
อากาศหนาวตลอดปีมาก
เหงื่อแตกพาก
ทำให้มันดูให้น่าเชื่อว่าหนาว
นี่เรามานั่งกันอยู่ข้างนอกข้างในเราจุด ไอ้นี่อยู่เตาผิงเพียงแต่ว่าเราต้องการบรรยากาศความหนาวเลยพ่นควันหน่อยสิ
เตาผิง
พ่นควันเพื่อให้ควันออกมา
ไม่มีควันแล้ว
เป่าอะไรก็ไม่ออก
ชลบุรี
อุ้ยควันเต็มเลยอะแก
ปอเอาบุหรี่มาสิ ปอเอาบุหรี่มาสิ
เห็นควันไหมจ๊บ
เฮ้ยมีเว้ย
ควันออกปากเลยแก
งานยุง โอ้โหนึกว่ามีจริง
อย่าอยู่
ยุงลอยขึ้นมา เนี่ย
มันช่างเป็นสถานที่ที่แบบนะ
อยู่คนเดียวก็วังเวงว่ะเกิน
เหมือนอยู่เจียงไฮ้เจียงใหม่
เออ
อีกแล้วอยู่คนเดียวได้ปะ
นะเจ้าแบบว่าบ้านอยู่ในสวนดอกไม้บ่ได้เจ้า
อยู่คนเดียวได้ปะ
ต้องมีคนดูแลหัวใจ
อีหลุด หลุดมา
เริ่มเพ้อแล้วครับ
แล้ว
ยังไม่เมาทำไม
อีกแล้วเหรอ ฟังบ่อยแต่จำไม่ได้อ๋อเออป๊อกแคลอรี่บาบา
ลำโพงมันออกข้างเดียวใช่ไหมไอโฟนอะ
เดี๋ยวเก็บขวดไป
รู้สึกจะเป็นงั้นนะเพราะว่า
ขวดละ5 บาท
มันเอาไว้พูดอันหนึ่ง
เวลาเล่นเกมมืออุดอะมันเงียบ
ไอ้ร้านปั๊มอ่ะเขารับซื้อหมดอ่ะ
จริงเหรอ
เออเนี่ยเขาบอกว่า
เอาไปขายคืน
เอามาได้ขวดละ5 บาท
ที่ไหน
ทุกร้านเลยวะ
ในลาวเหรอ
คนละ5 บาทเลยเหรอ
ใช่อ๋อ ก็ตอนแรกเขาขาย 40บอก
จริงเหรอ
ถ้าเกิดเอาขวดมาคืนอ่ะ 35
อ๋อ
จริงเหรอ
ขวดละ5บาท
งั้นเราก็ไปแวะเอาขวดคืนแล้วก็ซื้อต่อ
อ้าวไม่บอกเมื่อกี้เราวางทิ้งไว้ตรงนั้นน่ะ
ไปกินที่ปักเซ
เออก็เพิ่งนึกได้
ไปเก็บมาไหม
เออ
เขายังไม่ทิ้งหรอกมั้งเดี๋ยวเอาไปเอาเลยเอาไปฉายไปส่อง
เขานึกว่าจะมาขโมยของในร้านกาแฟ
พูดแต่ว่าราคาดีมากเลยนะ5 บาท
อืมราคาดีมากอ่ะ
รู้
เพราะว่ามันเอาไปรีใช้ต่อมั้ง
เดี๋ยวคราวหน้า แกคราวหน้ามาลาวเก็บขวดที่ไทยใส่ในกระเป๋าซื้อน้ำหนักมาเลย
รียู
ไม่ได้เนี่ย
20 กิโล
บ้ามัน
มันต้องมีสลักตรงนี้เห็นไหมโลโก้เขา
อ๋อ ทำไงดีอะทำไงดีอะ ไปถามโรงแรมอินทิราไม่ทิ้งขวดเราไปหรือยัง
เออเยอะเลยนะหลายขวดเลยนะ แต่เจ้าของเขามาเขาคงจิบไวน์นะ
โอ้โห
มีตู้ไง
ขนาดนี้จิบเยอะแหละ
ต้องหาวายมาเออในตู้มีไหมอะ
<laughs> พอเราเปิดปั๊บเช้ามาแม่งรวมค่าที่พักก็หมื่นกว่าค่ะรวมค่าไวน์เมื่อคืน
เออ
ค่าวายเข้าไปจัดเป็นหมื่น
ขี้แตก
รวมค่าไวน์เมื่อคืน ใครเป็นไส้กลางอ่ะโน้ตเหรอ
เมื่อวานโดนไปไส้กลางแล้วเอาเอียนั้นมาวางตรงกลางนะ
เมื่อวานผมเป็นแฮม
คิดดีจะได้แบบไม่ต้องเป็นรอยแยก
ผม โดนหนีบ
ขอเช็ด
เอาอะไรนะ
เอาเอียนั่นอะวางตรงกลางเลย
ไอหมอนสามเหลี่ยมอะ
หมอนลิเกอะ
หมอน หมอน
สวัสดีครับ
วางเองเล่นเอง
หมอนมเหสี
ขอเคสอยู่คนเดียวเนี่ยพวกนอนสบายเลย
เดี๋ยวคืนนี้กูยอมเสียสละ
หมอนมเหสี
เดี๋ยวคืนนี้กูให้มึงนอนสบาย ปั่นทุกคน ที่ทำที่ก่อน
ไม่มันก็แบบว่า
เห็นแล้วยัง เห็น เห็นที่ออฟฟิศนะ
มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งอะที่ไปอยู่แบบยิมบัตรของนะ ของอันนี้ที่มันเป็นบัตรที่ญี่ปุ่นศาสนาอะไรอย่างเงี้ยศาสนาพุทธก็คือเหมือนแค่เป็นแบบคือไม่เหมือนกับคนไทยอะอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าทุกอย่างเป็นแบบยึดเหนี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนว่าให้ดูว่าดัชนีการฆ่าตัวตายของประเทศญี่ปุ่นนะว่ามันสูงมากก็เลยว่ามันเป็นปัจจัยด้วยหรือเปล่าในการที่มันไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ไปสัมภาษณ์คนญี่ปุ่น
แม่นไลท์อ่ะ
อันนี้ก็ขอถ่ายรูปด้วยนะ
จากราคา
อะไรวะบาริโอคอฟฟี่ พี่เขาเป็นแชมป์บาริสต้าเก่า
นี่เดี๋ยวปองนี้มาเรียนที่ซื้อไว้
ที่เดียวกันใช่ไหม
เออ
สุดยอดเลยปองดีมาก
แพงไหม
ตอนนั้นซื้อเอนโซโก้1,000อะคอร์สหนึ่งอะ
คนละพัน
แต่แบบว่าได้ความรู้เยอะมากอะ
มันก็ซื้อเอนโซโก้เหมือนกัน
ไอปองมันอยากเปิดร้านเว้ย
เราจะไปเรียนทำเค้ก
คือแบบว่าสมมติถ้าแบบว่าเรียนปุ๊บมันก็จะแบบว่ามองเห็นภาพรวมธุรกิจอะว่าแบบ
ไอเห็นที่อิงทำใน Facebook น่ารักปะล่ะน่ารัก
อะไรยังไงอร่อย
น่ารักแต่อยากกิน
ไม่เรียนกับโน้ตละอิงโน้ตมันก็ไปเรียนมาคอนไม่เหรอ
แต่เรากิน UFM ป่ะ
ทำขนม
U อะไรนะเราไม่ค่อยชอบรสชาติเค้ก
สูบหน้าครับสูบหน้า
ได้
รู้สึกยังไงครับ
กลมกล่อมมาก
พิธีกรรายการอาหารปะวะ
จิบเดียวทำไมหมดขนาดนี้ครับ
ฮะ
จิบเดียวทำไมหมดขนาดนี้
อันนี้เรามาอยู่ใน ไร่กาแฟกันนะคะ เขินจังเลย อย่าสูเยอะค่ะเขิน
พิธีกร
เป็นพิธีกรไม่ได้แล้วค่ะงั้นกลับไปทำงานต่อแล้วกัน
เขินนะ เพราะมีตากล้องแบบว่า ทำให้เขินนะ
นี่ตาก็คนตีน
เรายังไม่ได้สวัสดีเข้ารายการเลยใช่ปะ สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะเราอยู่ที่ไร่ซีนุกคอฟฟี่นะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วว่ากินได้ไหมอะ
พอแล้วมีสคริปต์ มันต้องเขียนสคริปต์ก่อน
อ้วน
ข้าวเมื่อเช้าเมื่อวานร้อน
เขาเก็บข้าวไว้ให้เรากิน
แล้วมันมาโพสต์ในแฟนเพจสวยอะสีสวยมากเลยชอบ
ได้อยู่อะสีดูพอได้
ใช่ไหม
จืด
มันเปรี้ยวแล้วมัน
เปรี้ยวจืดอย่างเดียว
แปลก
ๆขอแค่กุ้งได้หรอ
ๆอาจจะโดนจุดที่ไม่อร่อย
ความสูงอะ
หรือจะไม่แตก
มันยางมันเป็นยาง
또 없이 예고 없이 들어와 왜 흔들어 놔 나만 애타고 울리게 해. 매일 기도해요. 그대가 나를 돌아볼 그날 한 여자로 바라볼 순 없나요. 이미 늦어버린 걸요. 처음이었죠 사랑을 알게 된 걸요. 난 감출 수.